สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งนะครับ กับรายวิชา ประวัติศาสตร์นะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ วันนี้ทักทายนักเรียนด้วยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ทักทายวันนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาในเรื่องราวที่เกี่ยวกับนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ และวันนี้นะครับคุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับที่มีเนื้อหาสาระดีๆนะครับ จะน่าติดตามและสนุกสนานกันเพียงไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอต่อไปนี้ได้เลย เชิญครับ
คืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญเดือน12วัดใกล้บ้านมีการจัดงานลอยกระทงท็อปและพ่อจึงพากันออกมาลอยกระทง
พ่อครับทำไมถึงต้องมีประเพณีลอยกระทงด้วยครับแล้วยังต้องออกมาลอยกันทุกปีอีก การลอยกระทงเป็นประเพณีสำคัญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณซึ่งนิยมทำกันในกลางเดือน12จ้า แล้วอย่างเงี้ยประเพณีลอยกระทงมีความสำคัญยังไงครับ จริงๆแล้วลอยกระทงหมายถึงประเพณีบูชาลอยพระพุทธบาทเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแหล่งน้ำซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตและเป็นการบูชาพระแม่คงคาตามความเชื่อแต่โบราณ และตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นจ้า แต่ท็อปจำได้ว่าคุณพ่อเคยพาไปงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยท็อปคิดว่าเขาจัดได้ดีมากเลยนะครับเพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าจังหวัดสุโขทัยพยายามแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยตามหลักศิลาจารึกนะสิ โดยจะจัดให้เห็นถึงกลิ่นอายของบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมของโบราณสถานซึ่งหาดูได้ยากจึงทำให้คนอยากไปเที่ยว ถ้างั้นก็แสดงว่าสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของชาติไทยใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูกตั้งแต่เมื่อประมาณ700ปีมาแล้วล่ะนะ สงสัยจังครับเราจะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยยังไงครับ ไม่ยากเลยลูกก็แค่แบ่งเป็น2สมัยนั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์จ้า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสมัยไหนคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์สมัยไหนคือสมัยประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์ในสังคมนั้นยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราว ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์มีความเจริญมากขึ้นสามารถใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังสามารถแบ่งย่อยเป็นยุคหินกับยุคโลหะตามลักษณะของเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ในช่วงเวลานั้นใช้ในการดำเนินชีวิตจ้า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ายุคหินใช้หิน ยุคโลหะใช้โลหะใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะลูก แล้วยุคในสมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย แบ่งตามอาณาจักรที่สถาปนาราชธานีหรือเมืองหลวงขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ ได้แก่ สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์จ้า สมัยก่อนสุโขทัยเริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรของกลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมือง แคว้นโบราณในดินแดนไทย เมื่อประมาณพ.ศ. 1000 แล้วแคว้นโบราณเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ แคว้นสำคัญได้แก่ อาณาจักรทวารวดี หริภุญชัย ล้านนา ตามพรลิง เป็นต้น ส่วนสมัยสุโขทัยนั้นเริ่มเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์ และสถาปนาสุโขทัยเป็นราชธานี จนกระทั่งอาณาจักรสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาจ้า ต่อมาคือสมัยอยุธยา เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนกระทั่งเสียกรุงเมื่อพ.ศ. 2310 ต่อจากสมัยอยุธยาก็คือสมัยธนบุรีใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้า สมัยธนบุรีเริ่มขึ้นเมื่อตั้งกรุงธนบุรีหรือเปล่าครับ ใช่จ้า เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกลุ่มคนไทยไปตั้งราชธานีใหม่อยู่ที่เมืองธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของสมัยธนบุรี หลังจากสมัยธนบุรีก็คือสมัยรัตนโกสินทร์ที่เราอยู่นี้ใช่ไหมครับ เก่งมากลูก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่ เมื่อพ.ศ. 2325 จนถึงปัจจุบันจ้า ในที่สุดท็อปก็เข้าใจเสียทีว่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยมีอะไรบ้าง ขอบคุณครับคุณพ่อ
เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูการแบ่งเส้นช่วงเวลากันนะคะ ซึ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทย สามารถแบ่งออกเป็นสมัยก่อนสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 1000 ต่อมาคือสมัยสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อพุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 2006 สมัยอยุธยา เริ่มต้นพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 สมัยธนบุรี เริ่มต้นพุทธศักราช 2310 ถึงพุทธศักราช 2325 และสุดท้ายสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มต้นพุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆเลือกช่องถูกในข้อที่ถูกและเลือกช่องผิดในข้อที่ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมากครับ
ผิดค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ในข้อแรก สมัยสุโขทัยเริ่มตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทย เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ที่ถูกต้องก็คือ สมัยสุโขทัยเริ่มขึ้นตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ ข้อที่2สมัยอยุธยาสิ้นสุดลงเมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย ถูกต้องค่ะ เนื่องจากเสียเอกราชครั้งที่2ในสมัยพระเจ้าเอกทัตค่ะ ข้อที่3สมัยธนบุรีเริ่มตั้งแต่ปีที่พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ข้อที่4สมัยรัตนโกสินทร์เริ่มตั้งแต่ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ สมัยรัตนโกสินทร์นั้นเริ่มตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่1ขึ้นครองราชย์ค่ะ และข้อสุดท้ายพลอยเกิดในปีพุทธศักราช 2324 ซึ่งเป็นสมัยรัตนโกสินทร์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2324 อยู่ในสมัยธนบุรีค่ะ แต่สมัยรัตนโกสินทร์จะเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2325 ค่ะ ยุคสมัยในประวัติศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น้องๆควรที่จะศึกษาให้มากๆนะคะ ในคาบหน้านั้นจะพาน้องๆไปรู้จักกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันบ้าง วันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราได้รู้จักกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันบ้างค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนที่จะไปรู้จักกับประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ น้องๆทราบหรือยังคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญกับเราอย่างไรบ้าง หลักฐานทางประวัติศาสตร์คือร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา สืบค้น แสวงหาข้อเท็จจริง ในวันนี้คุณครูได้พาเด็กๆทุกคนไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเด็กๆต่างก็ตื่นเต้นที่ได้พบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย นักเรียนคะ ของที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่นักเรียนได้เห็นนี้ ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่ทำให้เราทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตได้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีกี่ประเภทคะ การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ถ้าแบ่งตามลำดับความสำคัญของหลักฐาน แบ่งเป็น2ประเภท ได้แก่ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง
หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองแตกต่างกันอย่างไรครับ
หลักฐานชั้นต้น คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึก หรือจากคำบอกเล่าของผู้พบเห็น หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ของคนสมัยต่างๆ โครงกระดูก โบราณสถาน โบราณวัตถุ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น บันทึก จดหมาย หนังสือพิมพ์ รูปภาพ ศิลาจารึก ภาพยนตร์ เป็นต้น
ผมเคยเห็นแต่หนังสือพิมพ์และรูปถ่ายโบราณ แต่ไม่รู้จักจารึก มันคืออะไรครับครู
หนูก็รู้จักแต่พระพุทธรูปและพวกโบราณวัตถุ เช่น หม้อและไหค่ะ แต่ไม่เคยรู้จักพระราชพงศาวดารและจดหมายเหตุค่ะ มันเป็นยังไงล่ะคะครู เอาละค่ะ ครูจะอธิบายตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้นให้ฟัง เริ่มจากจารึกกันก่อนนะคะ จารึกเกิดจากการจารึกเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นศิลาหรือแผ่นหิน ตัวอย่างของจารึกเช่น ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งจารึกอักษรไทยสุโขทัยเอาไว้ โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของไทยค่ะ ซึ่งมีอายุถึง 700 ปี และเป็นหลักฐานชั้นต้น เพราะถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปกครองกรุงสุโขทัย แล้วพงศาวดารคืออะไรคะครู พงศาวดารเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารที่บันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ พระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักร เช่น พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนจดหมายเหตุนั้นเป็นบันทึกหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่งๆในอดีต เพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ รวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น เช่น จดหมายเหตุบางกอก Bangkok Recorder ของหมอบรัดเลย์เป็นต้น ครูคะ ถ้าหนูถ่ายรูปเก็บเอาไว้ รูปถ่ายของหนูจะถือเป็นหลักฐานชั้นต้นได้ไหมคะ เป็นสิคะ เพราะรูปถ่ายนั้นถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ยังไงล่ะจ๊ะปุ๊ก ถ้าแบบนั้นรูปถ่ายรูปแรกที่หนูถ่าย เรียกว่า หลักฐานชั้นต้น ส่วนรูปถ่ายใบที่สองของหนูต้องเป็นหลักฐานชั้นรองแน่ๆเลยใช่ไหมคะครู ไม่ใช่หรอกค่ะ รูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นใบที่เท่าไหร่ ก็ยังถือเป็นหลักฐานชั้นต้นเหมือนกันหมด เพราะรูปเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็ถูกบันทึกหรือถ่ายในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ทั้งนั้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นหลักฐานชั้นรองหมายถึงอะไรคะ หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ หรือเกิดจากผู้ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ แต่ได้รับรู้หรือทราบในภายหลังจึงได้สร้างหลักฐานนั้นขึ้น โดยใช้ข้อมูลที่ได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นต้น ตัวอย่างหลักฐานชั้นรอง เช่น บทความทางวิชาการ หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ อนุสาวรีย์ หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ในสมัยต่างๆ ตำนานหรือเรื่องเล่าในท้องถิ่น
คำบอกเล่าก็น่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ใช่หรอครับครู แล้วทำไมคำบอกเล่าถึงไม่เป็นหลักฐานชั้นต้นล่ะครับ
เพราะคำบอกเล่านั้นไม่ได้เล่ามาจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ณเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตยังไงล่ะคะ จึงนับว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังนั่นเอง โดยมักจะเป็นการเล่าสืบต่อกันมา โดยผู้ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริง มาดูอีกตัวอย่างของหลักฐานชั้นรองค่ะ ตำนานคือเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา แล้วเรียบเรียงเป็นลายลักษณ์อักษรภายหลัง เช่น ตำนานเขางูซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของชาวบ้าน ที่มีเรื่องราวเล่าขานกันมา กล่าวว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังอุทยานหินเขางู และประทับณถ้ำแห่งนี้เป็นต้น เมื่อน้องๆสามารถแยกแยะประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้แล้ว ในคาบต่อไปเราจะมาช่วยกันศึกษาหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองที่พบในท้องถิ่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ